สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะกล่องจุ่มกันเลย ซึ่งกล่องนี้นะคะ เราได้มาในราคาประมาณ 59 บาทนะทุกคน เราซื้อมาจากพี่แถวบ้านนะ มาแกะกัน ทุกคนเราลืมบอกนะเราจะรีวิวของข้างในไปด้วยแล้วก็ดูการ์ตูนเรื่องนี้ไปด้วยนะทุกคน ไปกันเลย
ไอ้โกรก
โอเค
มึงไปเอาขันนี่มาจากไหน
เขาแจกนะยาย มีมาหลายใบเลยนะ
นี่มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ หลายปีก่อนโดนทหาร
อันนี้จะเป็น
ขันล้างตูดสีแดง
อะไรไม่รู้อะ
ช่วงนั้นขี้
แต่มันเป็นกระปุกเล็กๆอะ
อันนี้ปลอดภัยยายรับรอง
อันนี้เป็นสีม่วง
สุขสันต์
เป็นดาวน่ารักมาก
น้อยนะมึงเล่นกูทีเผลอ
น่ารัก
มึงจะกู
แล้วก็เป็น
นี่แน่นี่
ดาวสีแดงน่ารักมาก
นี่แน่
3 นาทีจะพอไหมเนี่ย แล้วก็เป็นเทปอันนี้นะทุกคนน่ารักมาก
มึงสาดกูเบาๆหน่อย เดี๋ยวกูล้มเพิ่งรดน้ำตอนท่านอนนี่มันดูไม่เป็นมงคล
อันนี้ก็เป็นเทปนะ
นะเว้ย
ก็อย่าล้มสิยาย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แน่ นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่มึงเจอนี่แน่
อ้าว น้ำหมด
อ่ะยังไม่หายคึกเลยหน้าแล้งน้ำหายากซะด้วย
ไม่เป็นไรรอแป๊บ พี่พิมพ์ว่างมาขุดน้ำบาดาลให้ผมกวน
โอเคมา
แต่แถวนี้มันแล้งต้องขุดลึกหน่อยนะพี่ เห็นว่าพี่ขุดไม่นกกระปูดดูดยากมันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยายลูกตุ้ย
นี่ค่ะ
เพลิดเพลินยายหลาน
ไม่มีเงินและการนั่งนอนเรื่อยไป
ไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวหาย
มีแต่วัวและควาย
ตำรวจจับกูช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีอยู่ ว่าจะไปสะเดาะเคราะห์ที่วัดซะหน่อย
ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ถือว่าคุ้มมากแค่ 59 บาทเอง งั้นเราไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย